สวัสดีครับมินิกะที่ว่า ทดสอบเสียงธนูครับนี่ครับ ลมเริ่มมาแล้วครับ เฮ็ดธนูไว้แลนวาวกันครับ นี่ครับ ใบเก่าครับนี่ครับใบเก่าของปีกายครับ มาเปลี่ยนเสียบมันใหม่ครับนี่ครับเบิ่งนะครับ แล้วฟังเสียงครับฟังเสียง แกงค่อยๆครับแกงค่อยๆแกงค่อยๆกระดังครับ ฟังเด้อครับฟังเด้อฟังเด้อ ครับ